เอ่อหนูไม่ต้องเหยียดไปแค่ขึ้นยกขึ้นเลย พอครูสอนเนี่ยเขายกขึ้นเลยนะเนี่ยมันอยู่ที่อกเนี่ยก็เหยียดเหยียดแล้วก็ยกขึ้นเลย เหยียดแล้วดึงเข้าอก ยกตัวไปอันนี้เอาสันหมัดนี่ลูกจะเอามาเหยียดเอาสันหมัดกำกำเออแล้วก็คว่ำคว่ำมือเออ เนี่ยเวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้ ขึ้น ตัวต่ำ อย่าไปแหงนหน้ามากใช้เอ็นตัวช่วย พอสามสามครั้งปุ๊บที่ยังลุกขึ้นยืนใช่ไหมแล้วลุกขึ้นตั้งขาซ้ายใช่ไหมหนูก็เอ็นไปเนี่ยด้านเอ็นไปทางขวา ยกเอ็นเอ็นทางขวาเนี่ยเอ็นทางขวา ขวาเธอ เออแล้วเธอสอดเลยสอดนี่พอสอดนี่ก็ตั้งขาไปแล้วเห็นไหมนะอันนี้กล้องไม่ต้องการสอนครับไม่ต้องไม่ต้องต้องการสอนครับเออนั่นแหละ เนี่ยพอพอนั่น ปุ๊บ เวลาจะตั้งก็เอ็น เนี่ยเอ็นก็สอดก็ตั้ง อันนี้พอเวลาโล้หน้าพอโล้หน้าก็ดึงมือมือขวาลงมือซ้ายขึ้นมันก็จะผ่านอกพอผ่านอกก็จะแทงหมัดไปแล้ว หนึ่งสองสามแล้วก็โลโลต่ำๆโลมาเรื่อยๆน้องก้าวอย่างนี้ ครั้งที่สองก็โล เออ ว่า หนึ่ง สองพอสามสามเรียกสะบัดสะบัดแล้วก็ก็เลย วะโลโลไปจุดไกลๆแล้วก็ตั้งหนึ่งสองแล้วก็ต่อไปเลยก็ติดเลย สองสาม ปุ๊บ หนึ่ง สอง สามสามปุ๊บสะบัดสะบัด ซ้ายขวาหน้า สองสาม ซ้ายหนึ่งสองขวาหน้ายกหน้าขึ้นแล้วก็มือซ้ายลงขวาขึ้นกับโลหน้า ฟ้อนลำเชิงหนึ่ง สองพอสามปุ๊บสะบัดเอาไว้ที่เดิม ขวาไปทางขวาลงขึ้นยืน สอดขวาเตะขวาตรงๆสอดซ้ายขวาหัน เตะขวาหันพอวางปุ๊บ จบมวย พอวางปุ๊บขยับนิดนึงแล้วจบมวย แล้วก็ยกศอกเลย เนี่ยนี่ยกศอกอย่างเดียว ควงหมัดมันจะเสร็จชิด ควงหมัดเก้า สอดซ้ายเตะซ้าย สอดขวาซ้ายหัน วางเข้า ย่อตัวฟ้อนลำเชิง หนึ่งสองสามดึงเข้าอกผ่านโหงเหิน สอง ฟ้อนลำเชิง หนึ่ง สองสามเตรียมสอด สอดขวาเตะขวาสอดซ้ายขวาหัน ขวาขวาลงสอดกล้วย ตัวตรงๆตัวไม่รู้ไปหน้า ยกศอกแล้วคว่ำตัวหมัดชิด ก้าวขวาไปทางขวาสี่ห้า เตรียมสอดซ้าย สอดซ้ายเตะซ้าย หัน วางซ้ายเข้าอก โลหน้าฟ้อนลำเชิง เข้าอกแทงพยาครุฑ แทงยึดหน้าผาก ฟ้อนลำเชิง สอดสร้อยมาลา เตะขวา ขวาหันโดนโดนตัวเยอะวางขวาลงโลหน้า จดมวย พวงหมัดชิด พวงหมัดเข้าสู่แขนคุณแขนไปมากพวงหมัด เข้าขวา กระโดดซ้าย เข้าขาที่กระโดดซ้ายเลยเออกระชากดาบ กระชากดาบก่อน กระชากดาบเตะเอากัน ฟัน ฟ้อนลำเชิง สอดไส้มาลา สอดขวาเตะขวาสอดกลางเลยเอาไป วางหัวหน้าจดมวย พวงหมัดชิด ก้าวขวาไปทางขวาสี่ห้าองศาเตรียมสอดซ้าย สอดซ้ายเตะซ้าย สอดขวาสายหน้าตรงเข้าที่ประธานวางลงเข้าอก ปนดสอน จับสอน ดึง ผ้าสาย น้าวสอน จิ้มตรวจเป้า ยักหน้าฟ้อนลำเชิง เตรียมสอดขวาสอดขวาเตะขวา หันเตรียมเข้าสู่ท่าสุกเกษมหันหน้ามาหาครูตรงเดิมวางเออเริ่มสุกเกษมแปดทิศ แข็งแรงหน่อย ท่านี้ต้องแข็งแรง ชิดถอยไปเลย เออหัน ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก่อน มันอยู่เนี้ยมันอยู่นี้นะครับ เนี่ยชิดถอยเนี่ยโอ้สองทีแล้วก็เข้า วางเอ็นไปข้างหลัง ชิดถอยสอด ชิดถอยสอด วางก็ ลบ